รายวิชาการออกแบบสื่ออินเตอร์แอคทีฟเพื่อการศึกษา การประเมินสื่ออินเตอร์แอคทีฟ สื่อการเรียนการสอนเข้ามามีบทบาทในกระบวนการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก ซึ่งสื่อการเรียนการสอนที่ใช้กันในปัจจุบัน เป็นสื่อที่ผลิตขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีที่พัฒนามาจนเจริญก้าวหน้า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในการใช้สื่อการเรียนการสอนนั้น ต้องมีการเลือกใช้สื่อที่เหมาะสม รวมทั้งการพิจารณาถึงคุณค่า หรือประสิทธิภาพในด้านต่างๆด้วย และจะต้องมีการประเมินสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอน เพื่อจะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงสื่อต่างๆ ให้ได้ผลตามจุดมุ่งหมาย ก่อนที่จะนำสื่อนั้นไปใช้ในระบบการเรียนการสอนต่อไป การประเมินผล evaluation เป็นกระบวนการตัดสินคุณค่าจากข้อมูลที่รวบรวมได้จากการวัด โดยมีเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กำหนดไว้ การประเมินผลดังกล่าวนี้ไม่เหมาะสมกับการใช้กับบุคคล เพราะเราไม่สามารถจะหาเกณฑ์ที่เชื่อถือได้มาวัดว่า ใครมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน ดีเลวอย่างไร ส่วนมากเราจึงใช้การประเมินผลกับงานลักษณะที่เป็นโครงการ หลักสูตร และเครื่องมือเป็นต้น การประเมิน assessment หมายถึงกระบวนการที่เริ่มตั้งแต่การวัด ไปสู่การตัดสินคุณค่า ที่ได้วัดจากเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กำหนดไว้ การตรวจสอบโครงสร้างภายในสื่อ ปัจจัยหลักที่มีผลต่อการผลิตสื่อให้มีลักษณะต่างๆ คือ ลักษณะเฉพาะตามประเภทของสื่อ การออกแบบ เทคนิควิธี และความงาม ดังนั้นในการตรวจสอบลักษณะสื่อ ผู้ตรวจสอบจะมุ่งตรวจสอบทั้ง 4 ประเด็นข้างต้นเป็นหลัก สื่อแต่ละประเภทมีลักษณะและคุณสมบัติเฉพาะ สื่อการเรียนการสอนบางประเภทจะทำหน้าที่เพียงให้สาระข้อมูล บางประเภทจะให้ทั้งสาระและกำหนดให้ผู้เรียนตอบสนองด้วยในสื่อบางประเภท รูปแบบของการเสนอภาพนั้น อาจจะเสนอภาพหลายภาพพร้อมกัน simultaneous image หรือ multi image หรืออาจจะเสนอภาพที่ละภาพต่อเนื่องกัน sequential image เหล่านี้เป็นต้น ลักษณะที่แตกต่างกันนี้ ย่อมให้คุณค่าแตกต่างกัน ดังนั้นในการตรวจสอบสื่อ ผู้ตรวจสอบจะต้องพิจารณาความถูกต้องของลักษณะสื่อ ทั้งแต่ละองค์ประกอบและโดยส่วนรวม ในอันที่จะนำไปสู่การทำงานที่สมบูรณ์ ตามศักยภาพของสื่อแต่ละประเภท และตามวัตถุประสงค์ของการผลิตสื่อ มาตรฐานการออกแบบ การออกแบบสื่อการเรียนการสอน เป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ด้วยการนำส่วนประกอบต่างๆ ตามประเภทของสื่อและองค์ประกอบการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องมาพิจารณา เพื่อประโยชน์ของการสื่อสารตามความคาดหมาย ดังนั้นในการตรวจสอบสื่อในขั้นนี้ สิ่งที่ผู้ตรวจสอบสื่อจะต้องพิจารณาคือ การชี้หรือแสดงสาระสำคัญตามที่ต้องการได้อย่างน่าสนใจ กระชับและได้ใจความครบถ้วน มีความเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนหรือการฝึกอบรม มาตรฐานทางเทคนิควิธี เทคนิควิธีการเสนอสื่อเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ช่วยให้สื่อมีความน่าสนใจ และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญประการหนึ่งที่ควรเน้นคือ ต้องเป็นเทคนิควิธีการทางการศึกษา ที่ช่วยให้การเสนอสาระเป็นไปอย่างชัดเจน ไม่คลุมเครือหรือไม่ซ่อนเร้นสาระ เพื่อให้มีการเดาในด้านการนำเสนอต้องน่าสนใจ ตื่นหูตื่นตา ก่อให้เกิดความเข้าใจง่าย มีความกระชับ และสามารถสรุปกินความได้ครบถ้วนถูกต้อง ตามที่วัตถุประสงค์กำหนด การหาประสิทธิภาพบทเรียน เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่าบทเรียนคอมพิวเตอร์อินเตอร์แอคทีฟหรือบทเรียนมัลติมีเดีย มีพื้นฐานด้านการพัฒนามาจากแนวคิดของเครื่องช่วยสอน Teaching Machines และรูปแบบการพัฒนาบทเรียนแบบโปรแกรม เมื่อนำสื่อ Interactive ไปใช้ในการเรียนการสอน ควรจะมีการหาประสิทธิภาพของสื่อ การตรวจสอบคุณภาพของเครื่องช่วยสอนและบทเรียนแบบโปรแกรม ว่ามีคุณภาพยอมรับได้มากน้อยขนาดไหน ด้วยการหาประสิทธิภาพของบทเรียน ซึ่งมีกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจน การหาประสิทธิภาพดังกล่าว นิยมเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งไว้ เช่น หากเป็นเนื้อหาที่มีความยาก ผู้ออกแบบบทเรียนจะตั้งไว้ประมาณ 80 80 80 ตัวแรกหมายถึง นักเรียนอย่างน้อย 80% ทำแบบทดสอบระหว่างเรียนแต่ละข้อถูกต้อง 80 ตัวหลังนั้นหมายถึงผู้เรียน 80% สอบผ่านข้อสอบที่ผู้ออกแบบเตรียมไว้ เพื่อวัดผลการเรียนหลังจากจบบทเรียน Post Test ข้อสอบที่ใช้วัดผลการเรียนนี้ เป็นข้อสอบที่พัฒนาและปรับปรุงมาจากวัตถุประสงค์ของบทเรียน เช่นเดียวกับข้อสอบระหว่างการศึกษาบทเรียน เกณฑ์ 80 ต่อ 80 นี้ มักจะใช้หาประสิทธิภาพของบทเรียนที่มีความยาก หรือเนื้อหามีความซับซ้อน หรือเป็นบทเรียนที่อาจต้องประยุกต์กฎเกณฑ์ต่างๆ ในการตอบคำถาม เช่น เนื้อหาด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาศาสตร์ เป็นต้น หากเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างง่ายไม่ซับซ้อน เป็นเนื้อหาที่เน้นความรู้ ความจำ ความเข้าใจ ผู้ออกแบบมักตั้งเกณฑ์การหาประสิทธิภาพบทเรียนไว้ที่ 90 ต่อ 90 เป็นเกณฑ์ที่นักออกแบบบทเรียนนิยมตั้งเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการหาประสิทธิภาพ แต่ในบางครั้งเราจะพบว่ามีผู้ตั้งเกณฑ์ต่ำกว่า 80 ต่อ 80 หากพิจารณาถึงเกณฑ์ทั่วๆไปแล้ว จะต่ำเกินไป และควรที่จะต้องได้รับการปรับปรุง ในการตรวจสอบและปรับปรุงบทเรียนให้ได้ตามเกณฑ์นั้น ผู้ออกแบบควรจะพิจารณาเริ่มจากข้อคำถามเป็นหลักว่า เปอร์เซ็นต์ของผู้ตอบถูก ตอบผิด ในแต่ละตัวเลือกสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ทางสถิติหรือไม่ จากภาพแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของการสร้างข้อสอบเพื่อวัดความก้าวหน้าในการเรียน โดยข้อสอบทุกข้อสอบจะออกแบบตามวัตถุประสงค์ของบทเรียน ซึ่งวัตถุประสงค์นั้นๆ ก็พัฒนามาจากเฟรมเนื้อหาที่ได้รับการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ ดังนั้นในการเพิ่มประสิทธิภาพของบทเรียนให้ถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้นั้น ผู้ออกแบบจะพิจารณาความสัมพันธ์ของโครงสร้างนี้เป็นหลักว่า ควรปรับแก้ในช่วงไหนอย่างไร การประเมินกระบวนการพัฒนาบทเรียน คือ ระบบของการตรวจสอบและปรับปรุงคุณภาพของบทเรียนที่อยู่ระหว่างการพัฒนา และถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญขั้นตอนหนึ่งของระบบการพัฒนาบทเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาบทเรียนการสอนแบบ Interactive เนื่องจากการปรับปรุงแก้ไขภายหลังนั้นทำได้ยาก ผู้เขียนโปรแกรมอาจมีความยากลำบากในการปรับแก้มากกว่าการเริ่มต้นเขียนโปรแกรมใหม่ด้วยซ้ำ การประเมินกระบวนการพัฒนาจึงเป็นระบบที่เน้นให้มีการตรวจสอบประเมินคุณภาพ โดยเริ่มตั้งแต่เข้าสู่บทเรียนเป็นลำดับไป จนกระทั่งถึงการวัดความรู้ความสามารถของผู้เรียนในแต่ละช่วงของบทเรียน จนจบการเรียนในหน่วยนั้น นอกจากการวัดการเรียนรู้แล้ว การประเมินการพัฒนาบทเรียนยังให้ความสำคัญกับองค์ประกอบอื่นของบทเรียน เช่น ความสอดคล้องของเนื้อหากับวัตถุประสงค์ การจัดลำดับขั้นตอนการนำเสนอเนื้อหา เทคนิคการนำเสนอเนื้อหา ความเหมาะสมของปริมาณเนื้อหา เวลาในการศึกษาบทเรียน รูปแบบของคำถาม การออกแบบวิธีการติดต่อกับผู้เรียน เทคนิคการให้ผลป้อนกลับ ความเหมาะสมของการประเมินความก้าวหน้า และอื่นๆ เป็นต้น ดังนั้นโดยเป้าหมายของการประเมินการพัฒนาบทเรียน จึงไม่จำเป็นต้องรอจนผลิตบทเรียนจบแล้วเสมอไป ผู้ออกแบบบทเรียนอาจเริ่มประเมินกระบวนการพัฒนา ตั้งแต่การผลิตในหน่วยย่อยแต่ละหน่วย เพื่อตรวจสอบในส่วนที่สามารถตรวจสอบได้ก่อน แล้วจึงประเมินกระบวนการผลิตในส่วนอื่นๆต่อไป ในบทเรียนหน่วยหนึ่ง ผู้ออกแบบสามารถแบ่งออกเป็นตอนย่อย แต่ละตอนจะประกอบไปด้วย เฟรมเนื้อหา เฟรมตัวอย่าง เฟรมฝึกหัด และเฟรมทดสอบ เมื่อพัฒนาไปได้ช่วงหนึ่งแล้ว ผู้ออกแบบสามารถตรวจสอบคุณภาพในส่วนของการออกแบบหน้าจอ Screen Design เช่น รูปแบบและความเหมาะสมของตัวพิมพ์ ปริมาณ การจัดวาง และอื่นๆ รูปแบบและความเหมาะสมของกราฟิกและภาพเคลื่อนไหว ความสอดคล้อง ความสวยงาม ขนาดภาพ คุณภาพ การแสดงผล และอื่นๆ รูปแบบและความเหมาะสมของเสียง เสียงประกอบ เสียงแบ็กกราวด์ เสียงบรรยาย และอื่นๆ นอกจากนั้นยังสามารถตรวจสอบคุณภาพของการออกแบบการสอน Instructional Design เช่น คุณภาพของการเขียนข้อความ การใช้คำน่าสนใจ จูงใจให้ติดตาม มีความชัดเจน ใช้คำศัพท์เหมาะสมหรือไม่เพียงใด เทคนิคในการนำเสนอ เช่น การใช้เทคนิคการชี้เน้นประเด็นสำคัญ การเสนอเป็นช่วงหรือเป็นขั้นตอน การใช้ภาพเสียงประกอบ ความเหมาะสมของปริมาณเฟรมในส่วนย่อยของการออกแบบ ความสอดคล้องของตัวอย่าง แบบฝึกและคำถาม ความผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมการสั่งการต่างๆ ผู้ออกแบบสามารถตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นได้ว่า มีความเหมาะสมใน 2 หลักการ คือ การออกแบบหน้าจอและการออกแบบเนื้อหา มีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใด การตรวจสอบคุณภาพดังกล่าวนี้ แม้ว่าไม่สามารถบอกถึงคุณภาพได้ครบถ้วน แต่จะทำให้ผู้ออกแบบมองเห็นจุดเด่นและจุดบกพร่องหลักๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้ หรือแก้ไขในการออกแบบตอนย่อยอื่นๆ ต่อไป